เห็นมา อันนี้มันต้นฉบับเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ย ลองมาทำไม่ได้ ลองมาทำ
ไอ้เปียงบอกไปเลยกูมีชุดให้
ให้ใกล้ฝั่งหน่อย
อ้าวมาเหรอ
ตัวเดียว
มึงก็ถอดเกงโยนมาให้กูเนี่ย
ก็ล้มนี่
น้ำอร่อยปะวะ
กลัวอะไรวะ
ไม่ล้มนั่งถอดดินั่งถอดแหละ
เป็นมีหลักการในพายเรือ
เคยเห็นนอนไม่นอนแล้วเอามือพายอ่ะ
เจิด ได้นะขอร้อง
เฮ้ยอย่าให้มัน
โอ้โหไอเบียร์นี่เว้ย
แป๊บนึงแมนโดนเลย
พอแล้วนะขอร้องขอร้อง
เห็นแม่รัวไปในนี่เลยนะ
พายโยนอย่างรอดใต้นี่
ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดได้กูรอ
เฮ้ยใจเย็นนี้ จริง ไม่นั่งไอ้นี่
เอ้าไอ้ท็อป
ไม่ได้แกล้งแต่แกล้งแรงขนาดนั้นหรอก กะให้ไหวกะให้
โดน
รู้ว่าอยาก
ในภาพแม่กูไม่ได้กะให้มึงไหว้กูกะให้มึงพายเอามือพายเลย
มึงแกล้งโหด
ตะกี้ถ้าเรือไม่มาด้วยกูไม่ไปช่วยมึงหรอก
เนียนมากอ่ะ หมอนเอาพายไม่
โดดลงมายัง
นั่นไอ้ที่ทำเหมือนเล่นไงปล่อย
ไม่กล้าโดด
ถ้าเรือไม่มากูไม่ช่วยมึงนะเว้ยไม่เรือมาไง
เหงื่อแตกร้อน
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลยนะกลัว
พวกมึงแอบเยี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่ได้แอบกูเยี่ยวไป
เฮ้ยขี้ดีกว่าเยี่ยวนะพูดถึงอะเกิดขี้เลย
เอาสองคนไหนจะโดด
ตรงนี้ลึกเหรอแมนยืนได้เหรอ
3 เมตร
ยืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่กูยาวอะไรไหว
เดี๋ยวไปซื้อห่วงยางไอ้สัตว์
เดี๋ยวดูมือกูจะทำความลึกให้ดู
อย่าทำกูตื่นเต้นนะเว้ย
แล้วก็ผลักเรือขึ้นมา
แค่นี้กูก็ตื่นเต้นแล้ว ถ้ามึงโดดกูจะถึงไหมเนี่ย
มอนเดี๋ยวกูทำให้มึงดู
ให้มันพายเองแต่แม่ง
ตอง โชว์
เฮ้
ยไอ้เหี้ยระวังหล่นซอกนะ
ขาไม่ถึงท่อนะเว้ย
ถึง
ให้มันยืนขอบสะพานไปเลย
ไอ้ตองมึงจับมันหน่อยดิ
จับไม่อยู่
ไอ้เท้าเดี๋ยวมึงโดดไม่พ้น
เหยียบเหล็กก่อน เออ
ได้มันทำได้อยู่เลย
มึงเคยโดดเปล่าท็อป ไม่เคยอ่ะเฮ้ยเว้ย
ยอดเว้ย
ตีลังกา
เฮ้ยตั้งกล้องตั้งกล้อง
โอเค
อัดอยู่
ดูไม่จับด้วย
พร้อม
เย้
ดูนะลงมา
ชาบูมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชาบู
ซาบูซาบูเฮ เฮ้ย
เฮ้ยบอลเข้าไปดิ
มอนมาช่วยแล้วมอน
หน้าลงเลยสัส ไอ้เหี้ยเราไม่ปิดหน้าด้วยแบบปักเลย ก็เราได้หมด
ไปเรือดีกว่ามันโดน
จะลองตีลังกาดูไปเรือดีกว่า
ไอ้อ้วนไหวอ้วนไหวรับแค่สอง ไอ้ที่อ้วนไม่
โอ้ดูนอน
เอายัง
ลึกปะวะ
ลึกดิเนี่ยมึงดูดิดูไม้ดิ
เอา
นัด
เอ้ย
ติดป่ะสักลูกป่ะ
ติดทุกลูกอ่ะ แต่ขอไอ้แมนอ่ะจังหวะแม่งไม่ได้เว้ยจังหวะที่พอใจนี่ใช่ชัตเตอร์แม่งไม่ลั่นไปลั่นตอนที่แมนหล่นน้ำไปแล้ว
โอม
เอาพวกเราขึ้น
เอายัง
ร้อยน้ำนิ่งกันดิ
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
นี่มันหัวเรือ
เบียร์แก๊งโดดแล้ว
กูนั่งถูกที่แล้ว
เจอพี่นิวอยู่
กลับลำเด็ก
ไม่ได้กูนั่งนู่น
ตีลังกากันแล้วเหรอ
ตีลังกา
เหรอไม่สองคนเลยกลับลำได้
เอายัง
พร้อมยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่นิวลังกาหลัง
ไอ้เหี้ย
ลังกาหลัง
ห้าตัว